โสตถิเตโหตุ สัพพทา ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน ตอนนี้มูลนิธิไร่เชิญตะวันของเรามีพันธกิจส่งบุญบ็อกซ์นะ ส่งบุญจากใจ ส่งอาหารไปถึงบ้าน เพื่อแบ่งเบาความเดือดร้อนของพุทธบริษัทญาติโยม หรือพูดให้ถูกกว่านั้นก็คือชาวไทย ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธ ขอแค่เป็นคนไทย ขอแค่เป็นชาวโลกนะ เราถ้าทราบว่าเดือดร้อน แล้วก็แจ้งขอรับกล่องบุญบ็อกซ์เข้ามาทางใต้คอมเมนต์ของเรา หรือมิฉะนั้นก็โทรศัพท์มาทางหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งเดี๋ยวน้องๆ จะขึ้นให้เนี่ย เราก็ยินดีจัดส่งไปทั่วประเทศไทย เราจัดส่งไปแล้วหลายร้อยกล่อง และวันนี้เจ้าหน้าที่ของเราก็มารวมพลกันช่วยกันอีก เพราะว่าหลังจากเราริเริ่มโครงการไปเมื่อวันอาสาฬหบูชา ก็มีญาติโยมร่วมบริจาคกันเข้ามาเยอะมากนะ ซึ่งเดี๋ยวท่านอารยันจะได้อ่านรายชื่อให้ฟังว่าใครสมทบอะไรมาบ้าง แต่ตอนนี้ให้ดูกล่องที่อยู่ที่มือของพระอาจารย์ก่อน อันนี้ก็เป็นธรรมาสน์นะ ธรรมาสน์ที่คุณโยมพี่ชาลอต โทนวนิก และครอบครัว
ครับ
ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างถวาย
ครับ
เป็นธรรมาสน์ที่เวลานั่งเทศน์แล้วก็มีกระจกกั้นด้านหน้า อันนี้เป็นอันที่สอง
ครับ
<coughs> อันแรกนะมาถึงแล้วก็ใช้งานไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปดูอันแรก อันนี้อันที่สอง เพิ่งมาถึงเช้าวันนี้ ก็อยากจะเจริญพรบอกคุณโยมพี่ชาลอต โทนวนิก และเครือข่ายสายบุญว่า ธรรมาสน์ป้องกันโควิดมาถึงไร่เชิญตะวันเรียบร้อย อีกสักครู่หนึ่งเจ้าหน้าที่คงจะแกะออกมาดูนะ แล้วอาตมาภาพก็จะได้ทดลองใช้ให้สมประโยชน์ สมกับเจตนารมณ์ที่คุณโยมได้ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมในยามโควิด ขอถือโอกาสนี้ประกาศอนุโมทนาคุณโยมพี่ชาลอต โทนวนิก และครอบครัวมา ณ โอกาสนี้ด้วย